ที่สโมสรสัญญาบัตรฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเรือโทอนุชาติ อินทรเสน ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษา แก่บุตรข้าราชการและลูกจ้างกองทัพเรือ ในพื้นที่สัตหีบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน โดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงฐานทัพเรือสัตหีบ ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนที่มีสิทธิ์รับมอบทุนการศึกษา เข้าร่วมเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานสำหรับพิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการและลูกจ้างกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทัพเรือได้กำหนดพื้นที่ประกอบพิธีมอบทุนการศึกษาออกเป็น ห้า พื้นที่ ประกอบด้วยพื้นที่กรุงเทพ พื้นที่สัตหีบ พื้นที่ทัพเรือภาคที่สอง พื้นที่ทัพเรือภาคที่สาม และพื้นที่กรมทหารราบที่สาม กองพลนาวิกโยธินสำหรับกองทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการและลูกจ้างกองทัพเรือในพื้นที่สัตหีบ กองทัพเรือได้มอบหมายให้ฐานทัพเรือสัตหีบ รับผิดชอบในการดำเนินการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการและลูกจ้างกองทัพเรือสัตหีบ ที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกจากคณะกรรมการกองทัพเรือพื้นที่สัตหีบ ซึ่งมีบุตรข้าราชการและลูกจ้างกองทัพเรือได้รับทุนการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยห้า ทุน
ในพิธีมอบทุนการศึกษา แก่บุตรข้าราช